สวัสดีครับผม กบนาครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ปี 69 มาพอกันครับของ มกรา ต้นปี มื้อนี้ครับ หลายคนครับ คงจะ หายคิดฮอดแล้วนะครับ ส่วนตัวผมก็ยัง เป็นกบนา คือเก่าครับ ถ้าหากว่าจะเริ่มทำคลิปเลขไหม กันหลายคนครับ หลังจากที่ว่าผม ลงคลิปไป หลายๆคนที่ว่าเคยเอาความฝันแนวทางมาเล่าให้ผมฟังน่ะ หลายคนทักมาหาผม เยอะเหมือนกันครับ บ่ได้ทักมา จะบอกฝันไหนทักมาบอกว่ากบนามาละบอกกบนามาละบ่จะสนะครับ ประมาณนั้นครับ เหมือนกับทุกคนที่ว่าทักมาหาผม ไม่ว่าจะเป็นทั้ง ไอ้คอมเมนต์ในคลิป หรือ ทักมาทางไลน์ครับ เยอะพอสมควรครับ มื้อนี้ ผมก็บ่ได้มาตัวเปล่า ผมก็จะมาบอกเลข เหมือนเดิมแหละครับ ผมจะมาบอกเลขไอ้ที่ผมชอบเนาะ ไอ้วันที่17รู้สึกว่าเลข ถัดไปนี่เลขจะออกวันที่17มกรา เพราะวันที่16มกรานี่ตรงกับวันครูหรือเปล่า น่าจะแม่นครับ <coughs> งวดเมื่อกี้ครับ อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญสำหรับผมหรือเปล่า ผมบังเอิญครับบังเอิญถูกเลข ท้าย เล็กๆน้อยๆครับ คือเลขที่ว่าผมตามซื้อมา เลขนี้ครับ โดนล่ะ ซื้อมาทุกงวดเลยเลขตัวนี้คือ765บังเอิญครับผมถูกเลขท้าย3ตัว ก็ได้บอลแล้วครับได้ประมาณหนึ่ง765อาจจะเป็นแค่ความบังเอิญหรืออาจจะเป็นโชคของผมครับ ไอ้ต้อนรับต้นปี69ก็ได้ เล็กๆน้อยๆครับ บ่แม่นว่าผมบ่ได้บอกทุกคนไหนคือมันเป็นเลขที่ว่าผมตามซื้อทุกงวดทุกงวดทุกงวดผมซื้อมาเป็นหลายปีแหละเลขตัวนี้คือ765นะครับแม้แต่ในขวัญถุงผมก็ยังใส่เลข765อยู่เลย หลายปีแหละ แต่ว่ามื้อนี้ครับ ผมมาบอกเลขที่ว่าผมชอบเหมือนกันไหน ผมชอบเลข 671 671ครับของงวดวันที่17มกรา เมื่อกี้มันออก765งวดนี้ผมก็มัก671เลข ต่องวดของผม เห็นไหมครับบางครั้งมันอาจจะเป็นโชคลาภ เล็กๆน้อยๆ2ตัวท้ายหรือ3ตัวท้ายมันก็แล้วแต่ของไผของมันเนาะแต่ว่ามื้อนี้มันเป็นเลขส่วนตัวที่ว่าผมชอบครับ ก็ลองดูมือเลยครับเผื่อมันจะมา17มกราคม69เลขต่องวดกบนาเลขที่ผมชอบครับคือ761เป็นแนวทาง แล้วก็มื้อนี้ครับ มันผมบอกในคำเดียวเลยว่า ทุกสิ่งทุกอย่างครับ มันอาจจะเป็นแค่ความบังเอิญสำหรับผมก็ได้ คือ ผมถูกเลข ทุกคนครับน่าจะฮู้อยู่ว่าผมถูกเลขบ่อย แต่บางครั้งก็มันอาจจะถูกบ่หลาย ถูกหน่อยเดียว บางครั้งก็ถูกเล็กๆน้อยๆครับ อาจจะเป็นโชคของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันก็ได้ครับ นะครับ โชคผมก็อาจจะมีเรื่อยๆ มีบ้าง ตามกำลังบุญ มื้อนี้ครับ ผมก็เลยมาอยากมาบอกกับทุกคนว่า <coughs> ของมงคลที่ว่าผมเฮ็ดขึ้นมาครับ ผมไม่ได้บังเอิญทำขึ้นมา แต่ว่าผมตั้งใจทำขึ้นมาจริงๆครับ เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้จับต้องได้ ครั้งแรกผมทำตุ้มขึ้นมา ทุกคนก็จับต้องได้ บางคนก็มีความบังเอิญปาฏิหาริย์เกิดขึ้นหลายอย่าง จนไม่สามารถอธิบายเป็นคำพูดได้ เพราะว่าบางครั้งจับต้องได้เป็นๆเลยเนี่ย อันนี้คือตุ้ม ผมก็เลยสร้างเหรียญขึ้นมา เหรียญขนาดใหญ่ ที่ว่าห้อยคอได้ บางคนก็เจอปาฏิหาริย์แบบจังๆหลายๆรอบก็มี แล้วก็ล่าสุดครับ ที่ว่าผมเฮ็ดล่าสุด ผมเฮ็ดขึ้นมาตอนช่วงกลางพรรษาที่ผ่านมา แล้วก็นำเหรียญขนาดเล็กเนี่ยคือไปให้ปู่จำลองเราเฮ็ดพิธีโดยการนั่งสมาธิอยู่ในกุฏิเราช่วงที่เข้าพรรษา นั่นคือเหรียญขนาดเล็ก ผมก็ตั้งใจทำขึ้นมา เพราะว่าหลายคนมากๆครับ ที่ว่าเพิ่นแนะนำเพิ่นบอกว่าอยากให้กบนาเนี่ยคือทำเหรียญขนาดเล็กลงมาจากเหรียญใหญ่หน่อย เพราะว่าเหรียญใหญ่โพดใส่แล้วบางเทื่อก็บ่เหมาะสม บางเทื่อก็บ่สมดุลบ่สวย ผมก็เลยทำเหรียญหลวงปู่สวง มหามงคลนี่ขนาดเล็กมา นั่นแหละครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ผมบอกได้คำเดียวครับว่าเป็นเหรียญที่สวยมาก ผู้ใดได้เห็นเหรียญขนาดเล็กที่ว่าผมทำขึ้นมาใหม่นี่ ถ้าหากว่าได้เห็นครับ ผมจะบอกเลยว่าสวยสวยจริงๆ สวยแบบอุ้ยสวยจริงๆครับ ผมยังเห็นแหละผมยังรู้สึกว่าหลงเลย เป็นแบบ <coughs> มนต์ขลังมีเสน่ห์ เป็นแบบรู้สึกว่าเฮารู้สึกดีเลยครับรู้สึกว่าขนคิงลุกเลย นั่นคือว่าผมตั้งใจทำมาจริงๆครับนั่นแหละผมก็เลยอยากให้ทุกคนแบบพอจับต้องได้ ราคาครับ ก็แทบจะเท่ากับตุ้ม ใกล้เคียงกับตุ้มมากๆ ราคานะครับ คือผมอยากให้ทุกคนจับต้องได้ก็เลยอยากเฮ็ดขึ้นมาให้ทุกคนได้เช่าบูชา ผมก็ไม่รู้ครับว่าปาฏิหาริย์จะเกิดในรูปแบบไหน แต่หลายๆคนที่ว่าทั้งเซาตุ่มไปเซาเหรียญใหญ่ไป ทุกคนได้ปาฏิหาริย์ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คือของผมครับ ผมก็ได้มีบ้างไม่ได้โชคบ้างก็มีเรื่อยซุมื้อนี่ก็คือผมก็พออยู่พอกินพอมีกับบ่ได้พอขัดสนขึ้นไปครับ ก็พอมีอยู่กับบ่ได้เชิงว่าเฮ็ดให้เฮาแบบติดลบจนเกินไปครับนั่นแหละคือผมอยากให้ทุกคนได้ ได้แบบ <coughs> พออยู่พอมีพอกินนะครับ หลายคนก็ที่ทักมากับว่าได้ตุ่มไปแล้วได้เหรียญไปแล้วกับมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นคำว่าแปลกๆนี่ก็คือแบบมีทั้งดี แล้วก็เจอแบบโชคโดยบังเอิญที่ว่าไม่ได้คาดหวังแบบนานมากแล้วจู่ๆแบบกลับมาได้นะครับประมาณนั้น นะครับ ผมเนี่ยห่างหายไปนานเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าผมก็อยู่ซื่อๆไหนผมก็เฮ็ดธุรกิจเหมือนกันครับเฮ็ดกิจนั่นนี่เนี่ยหลายๆอย่างครับ แล้วก็ผมก็บ่ได้ แบบว่า บ่ได้แบบตัวคนเดียวเหมือนกันหมายถึงว่า ช่วงที่ว่าเกิด ไอ้ เขตชายแดนครับตั้งแต่รอบแรกที่ว่าผู้อพยพมานะครับ ผมก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่ว่า นำเงินส่วนตัวครับของผมเองเนี่ยคือ ไปทำ ข้าวกล่องไปทำอาหาร เพื่อที่ว่าจะไป ให้ผู้ที่อพยพครับ รอบแรกแล้วก็รอบสอง เงินที่ว่าผมซอยซื้อกับคงกับเขาก็เยอะพอสมควรครับ หลายหลายแหละครับก็ถือว่าหลายแหละ แล้วก็ซื้อผ้าห่มครับ200ผืนเพื่อที่จะไปแจกชาวบ้านที่เขาอพยพมา แจกนี่คือผมบ่ได้แจกแค่กลุ่มเดียวคือผมแจกหลายที่ แล้วก็กับข้าวเนี่ยคือผมทำหลายวัน แบบว่าใส่เงินส่วนตัวของผมเลยทุกบาททุกสตางค์ ออกเฮ็ดกับคงกับข้าว หลายจุดหลายจุด หมดเงิน บ่แม่นหมดเงินดอกก็คือใช้เงินเนี่ยคือส่วนตัวเยอะพอสมควรผมก็บ่ได้บอกผู้ใดผมก็บ่ได้โพสต์ว่าผมเฮ็ดนั่นบ่นี่ครับผมไม่ได้โพสต์คือผมเป็นคนที่ว่าผมบ่ค่อยได้โพสต์หยังเลยล่ะแล้วก็ไม่ได้ขอเงินจากผู้ใดมาเฮ็ดก็คือเป็นส่วนหนึ่งที่ว่าผมอยากช่วยนะครับ นี่คือหลายๆคนว่าหลายๆคนนะทักมาว่าผมเนี่ยอยู่ติดชายแดนสิซอยเขาบ่อันไหนสิบ่คือผมช่วยครับแต่ว่าผมไม่ได้เอาไปโพสต์ไปพิมพ์นะครับ บ่ได้บอกไผว่าผมเฮ็ดคือผมมาปิดทองหลังพระจริงๆครับตัวนี้ คือเหรียญที่ผมทำขึ้นมาผมอยากให้ทุกคนแบบ ได้จับต้องได้ นะครับสวยสวยจริงๆอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับถ้าใครเชื่อก็จะได้ในสิ่งที่ตัวเองเชื่อผมบ่ได้ให้ทุกคนงมงายครับแต่สิ่งที่ ผมนับถือ หลายๆคนหากว่าผมงมงายว่าผมงมงายก็ได้ครับ เพราะหากว่าผมงมงายแล้วผมพอมีโชคมีลาภนั่นนี่นี่ หูสึกว่าชีวิตมันกับบ่ได้ลำบากขัดสนแต่ว่าสิ่งที่ผมงมงายผมเชื่อมันทำให้ชีวิตเราดีขึ้นหน่อยหนึ่ง ผมก็ยอมงมงายครับ เห็นไหมครับบางครั้งก็ถูกเลขบ้างถูกนู่นนี่บ้างอันนี้ได้บ้างได้โชคบ้าง มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ เอาเป็นว่าครับนี่คือ สิ่งที่ผมมาบอก กับ โชคเล็กๆน้อยๆครับแล้วก็เลขที่ว่าผมบอก กับว่ามีอย่างไรครับอยากให้ทุกคนแบบ ยิ้มสู้ครับ2569นะครับ ดูเลขจะมาตัวนี้บ่นะครับ ส่วน ของผู้อื่นครับหลายๆคนที่ทักมาเดี๋ยวผมอาจจะมาเล่า ความฝันหรือยังให้ทุกคนได้ฟังอีกตอนหนึ่งแต่ที่แน่ครับหลายคนทักมาเยอะมากๆครับที่ว่าโทรมา ทักมาสอบถามทั้งเหรียญเล็กเหรียญใหญ่ น้ำพริกหรือไปทินครับ ยังติดต่อสอบถามทางไลน์มาได้นะครับ เพราะว่า ตอนนี้คือ หลายคนทักมา ก็สั่งเยอะมากพอสมควรแหละครับผมก็สิจัดทยอยส่งก็คือวันที่5นะครับวันจันทร์ นะครับกราบขอบพระคุณหลายๆคนครับที่ว่ายังไม่ลืมกบนานะครับที่ว่ายังติดตามกบนาอยู่ก็ขอให้ทุกครับโชคดีหมานครับ ไม่ให้มีโรคภัยไข้เจ็บสิ่งดีเข้ามาในชีวิต คนที่ว่ามีทุกข์อยู่ เป็นโรคเป็นภัยอยู่ก็ขอให้ผ่อนคลายขอให้หายดีเรื่อยๆนะครับปีนี้69ขอให้ทุกคนครับโชคดีหมานให้ทุกคนทักมาสอบถามทางไลน์ได้นะครับผมกราบขอบพระคุณทุกคนครับผม